ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะแหม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เกิดปัญหานะคะ ก็คือว่าเนื่องจากว่าจังหวัดพัทลุงของเราเนี่ย ก็คือเจอผู้ติดเชื้อ โควิด สิบเก้า ซึ่งก็ไม่ใช่ครู ซึ่งก็ไม่ใช่ครู อันนี้เปิดออกตัวก่อน ออกตัวก่อนนะคะ คือ เจอก็จริง แต่ว่าก็คือตอนนี้ก็จะต้องแบบว่าต้องระวังตัวกันแหละนะคะ ไปไหนมาไหนในที่แออัดก็จะต้องดูแลตัวเองนะคะ อย่าลืมสวมแมสตลอดเวลา แล้วก็หมั่นล้างมือ จริงๆแล้วการล้างมือเนี่ยสำคัญกว่าการสวมแมสซะอีกนะคะ เพราะว่ามือเราไปหยิบจับตลอด แต่ว่าเนื่องจากว่าเราเองก็รู้ตัวว่า เฮ้ย มันจะต้องอยู่ไกลห่างกันหน่อยอะไรเงี้ย เขาบอกว่าแค่พูดกันปกติเนี่ยสักประมาณ สิบวินาที ยี่สิบ วินาทีมันยังไม่มีปัญหาเท่ากับว่าเราไปหยิบจับของ เพราะว่าเชื้อไวรัสเนี่ยนะคะสามารถติดในมือของเราเนี่ยไปได้อีกหลายวันเลย เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าหยิบจับของอะไรที่มีคนที่แบบติดเชื้อเขาหยิบจับไปแล้วเกิดเอาไปแปะโน่นแปะนี่แปะหน้ามันก็อาจจะ ทำให้เชื้อกระจายได้ เพราะฉะนั้นดูแลตัวเองกันนะคะ ช่วงนี้นะคะ อ่ะทีนี้ มาเรื่องของเราดีกว่า วิชาวิทยาศาสตร์มสามของเราเนี่ยนะคะ เนื่องจากว่าเนื้อหามันก็ยังเหลืออยู่อีกตั้งหนึ่งบท เพราะฉะนั้นตอนแรกกะว่าจะสรุปรวบยอดให้เสร็จภายในสัปดาห์หน้า แต่ในเมื่อเราได้เรียนออนไลน์แล้วนะคะ ครูก็เลยถือโอกาสนี้เป็นโอกาสที่ครูจะอัดวิดีโอแล้วก็สอนนักเรียนไปด้วยนะคะ ก็ขอความกรุณานักเรียนนะคะ เข้ากลุ่ม Facebook กันเยอะๆ แล้วก็เข้าเรียนกันเยอะๆนะคะ ครูจะได้มีกำลังใจในการทำวิดีโอสอนนะคะ อ่ะ ทีนี้ ก่อนอื่นเลยก็คือว่าวิชาวิทยาศาสตร์เราอ่ะจะเรียนกันยังไง ก็แบบว่า ที่สุดแล้วก็คืออยากจะบอกนักเรียนว่า ก็เรียนผ่านกลุ่มนั่นแหละ เราเคยจัดตั้งกลุ่ม Facebook เอาไว้แล้ว ซึ่งเป็นกลุ่มส่วนตัวนะคะ ก็คือตอนนี้มีทุกห้องเรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไรเลย เพราะฉะนั้น นักเรียนสามารถเข้าเรียนได้ตลอดเวลา แต่ว่าประเด็นมันก็คือว่าแต่ละห้องยังมีนักเรียนที่เข้าเรียนไม่ครบนะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยลากเพื่อนเข้ามาเชิญเพื่อนเข้ากลุ่มนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่มี Facebook สมมติว่าเรียนรู้ว่าเฮ้ยเพื่อนคนนี้เลขที่สิบห้ายังไม่มี Facebook นะอะไรเงี้ย ฝากรบกวนให้เขาช่วย สมัคร Facebook หรือไม่ก็ใช้ Facebook ของเพื่อนในการดูวิดีโอออนไลน์ แล้วก็ส่งข้อสอบผ่าน Facebook ถ้าใช้โทรศัพท์ของเพื่อนในการส่งข้อสอบนะคะ เพราะมันสามารถทำแบบนั้นได้ เวลาครูเช็คว่านักเรียนดูหรือเปล่า หรือนักเรียนส่งข้อสอบหรือเปล่า ก็จะสามารถเช็คได้ มันสะดวกกว่านักเรียนไม่จำเป็นจะต้องอสมัคร Facebook ใหม่ก็ได้ ขอแค่นักเรียนสามารถที่จะมาดูรวมกับเพื่อนได้ แค่จับกลุ่มกันไม่เกิน สี่ห้า คน ไม่ถือว่าเป็นปัญหานะคะ บ้านนักเรียนไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีปัญหาอะไรใดๆเลย เราสามารถที่จะมาดูกับเพื่อนก็ได้ หรือนักเรียนไม่ว่างตอนช่วงนั้นน่ะ ตอนช่วงคาบสอนของครูที่เป็นคาบสาม สี่อ่ะ คือแบบแม่จะให้ผมไปทำงานน่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ยืดหยุ่นเวลาอลุ่มอล่วยให้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่นักเรียนมีปัญหา นักเรียนสามารถแชทมาถามส่วนตัวได้ หรือมันมีปัญหาจริงๆครูก็สอนนักเรียนโดยที่เราจะอลุ่มอล่วยกันนะคะ อยากให้นักเรียนเรียนวิชาวิทยาศาสตร์อย่างมีความสุข ครูจะพูดแบบนี้ทุกครั้งเลยอ่ะทีนี้เราก็ต้องมีกฎบ้างนะคะ มันก็ต้องแจ้งกับนักเรียนก่อนว่า เฮ้ย เราจะเรียนกันยังไง ลำดับแรกคือเราเรียนผ่านกลุ่ม Facebook เนาะ เรามีอยู่แล้วนะคะ กลุ่มของห้องเรา ครูจะโพสต์งานลงไปในนั้น ในกลุ่ม Facebook นั่นแหละนะคะ โพสต์ทั้งวิดีโอที่ครูอัดสอนเอง แล้วก็แบบฝึกหัด ข้อสอบหรือเกมก็จะโพสต์ลงไปใน Facebook นะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่ครูโพสต์วิดีโอลงไป นักเรียนสามารถคอมเมนต์สอบถาม หรือว่าคอมเมนต์ลงรายชื่อว่าเฮ้ยนักเรียนมาเรียนแล้วนะอะไรแบบนี้ได้ สามารถที่จะโต้ตอบกับครูผ่านคอมเมนต์ใต้วิดีโอ ใต้สื่อการสอน ใต้เกม ได้ตลอดเวลานะคะ ครูจะเตรียมพร้อมสำหรับการตอบนักเรียนในทุกกรณีอ่ะทีนี้เราเรียนในกลุ่ม Facebook เนาะเรียนวันไหนบ้าง เนื่องจากว่าการเรียนเนี่ยนะคะบางคาบมันก็อยู่วันจันทร์ซึ่งผ่านมาแล้ว แต่ครูอยากที่จะแบบสอนให้มันครบถ้วนสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นเราถือว่าสัปดาห์หนึ่งเรามีสามคาบเนาะสามคาบนะคะ ก็จะอยากสอนวันละหนึ่งชั่วโมง มันก็จะกระจายเป็นสามชั่วโมงสามคาบพอดี แต่ว่าครูจะไม่ได้เริ่มสอนวันนี้ วันนี้เราจะมาชี้แจงทำความเข้าใจกันอย่างเดียว ครูจะลงวิดีโอสอนวันพุธ วันพฤหัส แล้วก็วันศุกร์สามวันติดกันเลยนะคะ วันพุธ วันพฤหัส แล้วก็วันศุกร์สามวันวิดีโอหนึ่งวันจะตกเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีไม่เกินนี้ แล้วก็จะมีแบบฝึกหัดต่ออีกนิดหน่อย เพื่อตรวจสอบว่านักเรียนเข้าใจเนื้อหาที่ครูสอนในวิดีโอหรือเปล่านะคะอ่ะสามวันเนาะพุธพฤหัสศุกร์นะคะ ห้ามลืมนะคะ นักเรียนจะต้องเข้ามาในกลุ่ม Facebook ในวันพุธวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์สามวันเลย เราจะมาเรียนออนไลน์กันสามวันติดแล้วก็จบบทเนื้อหาที่เราจะต้องเรียนในมสามเทอมสองนี้นะคะ แล้วคุณครูจะโพสต์วิดีโอสอนตอนไหนเอ่ย ก็จะโพสต์ในตอน สิบโมงตรงนะคะตัวเองค่ะ โพสต์ตอน สิบโมงตรงนะคะ ครูจะโพสต์วิดีโอสอนตอน สิบโมงตรง แล้วครูขาถ้าสมมติว่าตอนนั้นน่ะหนูมีเรียนวิชาอื่นล่ะไม่มีปัญหานะคะ เพราะว่าวิดีโอที่ครูโพสต์ไปเป็นวิดีโอที่สอนอัดไว้แล้ว แล้วก็ได้โพสต์ลง YouTube ไว้แล้ว ครูส่งลิงก์มาให้นักเรียน เพื่อที่จะให้นักเรียนเข้าดูได้ นักเรียนสามารถเข้าดูได้ตามอัธยาศัย เข้าดูตอนไหนก็ได้ กินข้าวไปด้วย เรียนไปด้วยก็ได้ หรือทำงานไปด้วย เรียนไปด้วยก็ได้ นักเรียนสามารถดูสองรอบ สามรอบ สี่รอบ ห้ารอบ สิบรอบได้หมดนะคะ เพราะว่ามันเป็นวิดีโอที่ครูอัดเอาไว้แล้ว แล้วก็แขวนออนไลน์เอาไว้ใน YouTube นักเรียนสามารถที่จะไป subscribe กดกระดิ่งใน YouTube ได้นะคะ ก็คือ ครูก็คือ อยากจะแบบว่าเป็นคนดังบ้างอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นก็เข้าไปคอมเมนต์ใน YouTube ได้นะคะอ่ะทีนี้ โพสต์วิดีโอเสร็จแล้วครูก็จะมีการโพสต์แบบฝึกหัดนะคะ ในวันนั้นก็จะมีทั้งวิดีโอแล้วก็ทั้งแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดที่โพสต์ไปก็จะโพสต์เอาไว้ ในคอมเมนต์ใต้วิดีโอเลย พอโพสต์วิดีโอปุ๊บก็จะโพสต์แบบฝึกหัดไว้ข้างล่างพอนักเรียนดูวิดีโอเสร็จแล้วเข้าใจเนื้อหาในวิดีโอแล้ว นักเรียนมาทำแบบฝึกหัด ซึ่งเป็นแบบฝึกหัด ซึ่งเป็น Google Form นะคะ ซึ่งบางครั้งถ้าหากว่าครูไม่ได้ทำแบบฝึกหัด Google Form ไว้ ก็อาจจะเป็นเกมบ้างอะไรบ้าง เพื่อที่จะตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียนนะคะ ก็จะเปลี่ยนไปแล้วแต่ว่า ครูจะอยากทำอะไร แต่ก็จะพยายามไม่ให้มันซ้ำซากจำเจนะคะ ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เปลี่ยนไปบ่อยๆนะคะอ่ะ เนื้อหาของเราก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็สุดท้าย วิดีโอที่โพสต์ไปมันจะพ่วงมาด้วยแบบฝึกหัด เพื่อที่จะเช็คชื่อนักเรียนว่านักเรียนเข้าดูวิดีโอจริงหรือเปล่า และนักเรียนเข้าใจเนื้อหาในวิดีโอจริงไหมนะคะ วิดีโอจะเปิดไว้ตลอดเลยตั้งแต่ สิบโมงของวันนั้นเป็นต้นไป แต่แบบฝึกหัด จะให้ทำตั้งแต่ สิบโมงในวันนั้นไปจนถึง สามทุ่มเท่านั้น ถ้านักเรียนไม่ว่างเลยในตอนกลางวันมีธุระ นักเรียนสามารถกลับมาดูวิดีโอตอนเย็นได้ แล้วก็ถามตอบคำถามในแบบฝึกหัด ส่งให้ทันภายใน สามทุ่ม จะเช็คชื่อและถือว่านักเรียนเข้าเรียนนะคะ ก็จะมีข้อตกลงกันประมาณนี้ อยากจะให้นักเรียนเข้าใจว่าการเรียนออนไลน์มันสำคัญ เนื่องจากว่าถ้าสมมติว่านักเรียนแอบดื้อไม่เรียนออนไลน์ ก็จะต้องเรียนชดเชยวันเสาร์อาทิตย์ ซึ่งตอนนี้เรายังเหลือชดเชยอยู่อีกนะคะ ก็คือชดเชยน้ำท่วม ถ้านักเรียนยังไม่เรียนอีก ผลการทดสอบออกมาว่ามีนักเรียนเรียนออนไลน์น้อยมาก การเรียนออนไลน์ไม่ส่งผลให้เกิดความรู้ใดๆแก่นักเรียนเลย ทางโรงเรียนอาจจะให้นักเรียนเรียนวันเสาร์ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่โอเคนะคะ ครูเองก็อยากจะพัก นักเรียนเองก็อยากจะพัก เราเหนื่อยกันทั้งสองฝ่าย เพราะฉะนั้นมาเรียนออนไลน์กันเยอะๆ จะได้ พักวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะคะ ขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจฟังจนจบนะคะ ใครที่ฟังจบแล้วก็ฝากคอมเมนต์ ให้ครูเป็นกำลังใจนิดนึงด้วยนะคะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ